สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมคนเดิมนะครับ แล้วก็ วันนี้นะครับผมจะมาขอว่าวนะครับ <laughs> คือวันนี้ผมจะมาขอว่าวนะครับ คือ ว่าวภาษาอีสานมันแปลว่าพูดนะครับ อันนี้หลายคนคงรู้นะครับ คือวันนี้ผมจะมาขอพูดเกี่ยวกับเรื่องการรวมจี้ B บวก B นะครับ B บวก B เป็น B บวก B ศึกษาสารไม่เกี่ยว <laughs> โอเคนะครับ B บวก B ก็คือ ผมจะมาทำให้ดูว่า B บวก B เราได้อะไรนะครับ B บวก B จะได้ กล่องสุ่มจี้ตัวเลขมาซึ่ง ร้านค้านะครับ ให้เข้าไปที่ร้านค้า แล้วก็ หาจี้ B จากการซื้อจี้เครื่องรางตรงนี้นะครับ เสียไป 40,000 แต่ได้จี้มา 5 อันนะครับ ซึ่งมันถือว่าสำหรับผมถือว่าคุ้มมากๆ แล้วผมได้จี้ A มา อุ้ย <laughs> C หมดเลย ได้จี้ A มาค่อนข้างจะเยอะอยู่นะครับ คือเปิดครั้งหนึ่งเราได้จี้ A มาอันนึงก็ถือว่าคุ้มอ่ะ 40,000 แลกจี้ A คิดดูดิ ใช่ไหมล่ะ เดี๋ยว ทำไม C ล้วนอย่างนั้นอ่ะ ผมไม่เคยเปิดได้ C ล้วนแบบนั้นเลยนะ ที่มาเปิด GC ก็เพื่อ โอ้โห ไม่เปิดแม่งละ ที่มาเปิด GC ก็เพื่อจะ เอามาอัปเกรด GB นะครับ เพื่อเอามารวมกัน เอา GB โอ้โห เปอร์เซ็นต์ได้โดน drop แน่ๆเลย เพราะก่อนหน้านี้ผมได้มาเยอะมากเลยนะครับ โห ไม่เอาแม่งแหละ นี่มันที่อะไรเนี่ย ผมดวงไม่ดีนะครับ <laughs> ผมดวงไม่ดีนะครับ ได้แต่ GC คือก่อนหน้าผมได้ GA มาจริงๆนะ ไม่รู้ว่าถ่ายรูปไว้หรือเปล่า ช่างมันเถอะนะฮะ ตอนนี้ผมจะมารวมอันแรกก่อนนะครับ อันนี้ผมรวมไว้แล้วนะครับ โอเค ถ้ารวม GB บวก7กับ B บวก7ในอีเวนต์นี้นะครับ มันจะได้ตัวเลขมา ซึ่งมาดูกันนะครับ ที่ผมต้องการคือเลข9 โอเคครับ มาแล้ว โอเค ได้เลข9มาแล้วไป อุ้ย อย่ากดรับรางวัลนะฮะ โอเค เข้าตรงนี้นะครับ แล้วก็ Event Item โอเคครับ สิ่งที่ผมจะทำก็คือ เอาอะไรดีอ่ะ <laughs> ผมอยากได้เลข1หรือเลข3 เอาเลข2นี่แหละ เลข2อะมีเยอะ มันใช้เลข2ไปเลยแล้วกัน เลข1อ่ะ ไม่รู้จะได้อะไรมา อันเนี้ยกล่องหมายเลข2เนี่ย มันจะสุ่มระหว่าง S ถึง S บวกนะครับ จะสุ่มจี้โหดมา 11 อย่าง แต่ว่าจะสุ่มระหว่าง S กับ S บวกนะครับ ซึ่งผมดวงดีอยู่แล้ว ผมได้ S บวกนะครับ ผมเชื่อมั่นนะครับ ผมมีความเชื่อมั่นนะครับ ไม่ใช่อันนี้นี่หว่า มันจะอยู่ท้ายสุดเหรอ ผมตรวจสอบก่อน โห มันอยู่ท้ายสุดนะครับ หรือเปล่าก็ไม่รู้ ลองไปเปิดดูก่อนนะครับ แล้วถ้ายังไม่ได้ของ มันยังไม่มีชื่อผมขึ้นอ่ะ ผมคง อ๋อ มันจะเป็นกล่อง ใช่ใช่ใช่ เอ้ย หรือเปล่า เอ้ย ไม่เป็น เอ้ย ช่างมันเถอะ <laughs> เริ่มพูดไม่รู้เรื่องแล้ว คือถ้า ถ้าได้ จี้มาจี้ที่เป็นจี้พระเอกในวันนี้ผมก็จะหยุดนะครับ แต่ถ้ายังไม่ได้ก็จะรวมจี้ B ต่อไปเรื่อยๆ โอเค 200 เพชรมาแล้วนะครับ 100 เพชรไม่ใช่ 200 เพชรดีมันต้อง 700 เพชร เฮ้ย ได้แค่ 500 อ๋อ ผมไม่มีเบทิเซ่ลืมไป โอเค หมดแล้ว จี้มันจะต้องอยู่ในนี้แน่ๆเลย โอเค โอเค
ฮัลโหล
แป๊บหนึ่งดิ
อะไรแป๊บนึงอะไร
เปิด เนี่ยกำลังเปิดกล่องลัคกี้ S ถึง S บวก ไม่รู้จะได้อะไร เปิดแล้วนะ
เออ
เฮ้ย มันบอกว่ามันมีชื่อกูขึ้นโต๊ะ
มันชื่อขึ้นอยู่แล้วมันเป็นเอส
<laughs> อย่าพูดดิ ไม่คือความจริงกูควรได้ S บวกดิ กูสุ่มจี้ S บวกมานะ
ฮะสุ่มที่เอสหมดเลยเหรอ
ได้ตาในอำเภออะ
คิดตั้นไหม
คิตตัน คิต อ๋อมันเป็นคิตตันกับถูกปลูกหมด
อ๋อมีแล้วไม่สนใจ
ไม่ดีเลยอ่ะ คือจะรวมต่อไป เฮ้ย โต๊ะ อ๋อ ไม่ใช่ เข้าใจผิด เปิดดอทรอเลย
เปิดนานแล้ว
อะไรนะ
เปิดนานแล้ว
163 163
163อะไรต่อ
201
แล้ว
018 น้องต้องไปทำหวยแน่เลย
เพิ่มหวยอะไร
<laughs> คือตอนนี้ทำคลิปอยู่
จริงไหม
<laughs>
แล้วมึงคุยกับกูไปด้วยนะ
เออ
โอ้
เขาทำกันเยอะแยะโต
โอ้เขาไม่เล่นเกมอื่นแทรกแซงโอ้ช่องนี้ไม่ดีเลย
ไม่เฮ้ย
กูเลิกติดตามละ
ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยว ทีพี่เดียยังมีคลิปเอ้ย
ตอนนี้ น้อง
ยังมีเสียงเด็ก ที่ไหนก็ไม่รู้เยอะแยะมากมาย
โอ้ไม่คุ้มครับเว้นนี้นะพี่บอกเลย
เอาพูดดังๆดิลูก อีเวนต์เนี่ยมันได้ยาก แต่ว่าเมื่อกี้ก็ได้จี้คิตตันมาก็ถือว่าดี มันจะดีตรงที่ว่าเราจะสามารถหาจี้ก่อนหน้านี้ได้
อืม
ที่มันเป็นจี้ดีๆที่เราหาไม่ได้
ก็ คือสำหรับคนที่ยังไม่มีที่พวกโหดๆก็ถือว่าโอเคอยู่แต่พวกที่มีที่แล้วก็ไม่คุ้มเลย
เฮ้ย เฮ้ย อย่าพูดดินายอ่ะ
บอกเลยว่าเราจะไม่เอา
ได้จี้เลข9มาอีกแล้วอ่ะ
จริงปะ
ใช่
เลขเก้านี่ดีสุดอะ
เลข9อ่ะมันจำเป็นต้องมีเยอะๆไง ซึ่งหายาก ค่อนข้างจะหายาก
กู เปิดกล่อง100กล่องเลยกูก็ไม่สนใจละ
มึงได้ยังอ่ะ
ไม่
ไม่หาใช่ไหม
ไม่หา
เออผมจะไม่ต้องหา
คือมันแค่ได้ที่ S กับ S บวกในเวันนี้ก็ได้300เพชรแล้วไง
<laughs> เอ้าเหรอ
ใช่ไหม
จริงเหรอ
ก็มันชื่อขึ้น
S บวกแล้วกูจะเอา S บวกจากไหนอ่ะ
เอาก็ทำที่อะไรก็ได้
ถ้ากูไม่มีอ่ะ
ทำขยะเอาไว้อัพเป็น S บวกบวก7ก็ได้
โหอุ้ยไม่สำเร็จหลายรอบมาก อ่ากดเพย์เลยกูเข้าแล้ว เฮ้ยอะไรวะ ต้องติดนะคราวเนี้ย เฮ้ยไม่สำเร็จ GM เล่นกูแล้วไงเอ้าเฮ้ย 70%อ่ะ ไม่ติด4รอบอ่ะหรือ5รอบวะ
รวม S มัน B เหรอ
B ครับ 70% อะไรวะ
อะไร C เหรอ
เออใช้ C
คุณทองอะไม่เอา
คือทอง
เสียดายเพชรมากตอนนี้ทองกูสำคัญยิ่งกว่าเพชร
<laughs> ตอนนี้ทองหายไปประมาณหลายแสนแล้วอ่ะ
โอ้ยถือว่าน้อยอยู่นะ ถ้ายังไม่ถึงหลักล้าน
เกือบล้านไม่ถึงล้านหรอก
ตอนนี้มีเท่าไหร่วะ15
โอเค
ล้าน ไม่เอา
แหม่15 ล้านกูมี5 ล้าน
เฮ้ยเผื่อมันมีเว้นในอนาคตที่ต้องใช้ตังค์
โอ้ยมันก็แจกอยู่แล้วเป้า นี่ครั้งสุดท้ายแล้วนะครับ น่าจะได้จี้เลข9ซึ่งผมก็ต้องการจี้เลข เลข4เลข4เป็นเลขที่ผมขาดในตอนนี้นะครับเดี๋ยวมาดูก่อน มันจะมีตรงนี้ด้วย นี่ไงขาดเลข3อยู่อันนึงซึ่งเราจะสามารถแลกกล่อง มันจะเป็นกล่องจี้แสงเกียรติยศนะครับมันจะมีจี้แสงเกียรติยศอยู่2แบบก็คือ แบบธรรมดากับแบบที่ไม่ธรรมดานะครับก็คือแบบไม่ธรรมดาจะดีกว่านะครับดียังไงเราค่อยไปดูในประกาศอีเวนต์แล้วกันนะครับ โอเคงั้นแค่นี้จบแค่นี้ดีกว่า
ไม่แล้ว สรุป อยู่ในที่ใหม่ไหม
ออฟใหม่อยู่ในจี้ใหม่แต่จี้อะไรหมายถึงอะไร
ที่แสงสว่างอ่ะ
จี้แสงสว่างใหม่แต่จี้แสงสว่างเก่าจะไม่มีรู้สึก
อ๋อ
อ่ะฮะต้องไปดูรายละเอียดอีกทีนึงอ่ะ
สามารถหาได้แบบแค่ LF รวมปกติไหม
ไม่หาไม่ได้
คือเฉพาะที่นี่เลย
อ๋ออ๋อเออหาไม่ได้
อ๋อ
ก็คือมาดูความสามารถตรง GS บวกตรงเนี้ยแล้วมันไม่มีเลย
เออคือแบบ อยากได้ออฟอะ ไม่อยากได้ที่ใหม่
แล้วก็ที่กูบอกว่า 25% เพิ่มโอกาสทอย double อ่ะเฉพาะจะได้มาจากเฉพาะจี้แสงเกียรติยศแบบขั้นสูงอ่ะ
ใหม่ อ๋อ
เพราะว่าปกติจะเป็น 24% ไง
เพิ่มมาเปอร์เซ็นต์หนึ่ง
เออเพิ่มมาเปอร์เซ็นต์หนึ่ง ก็ดีเพิ่มมาเออก็ดีของฟรีมั้ง
โอ้โหมึงของฟรีเลยกว่าจะได้มา
เออน่ะจะจบคลิปแล้ว
เออเออเออ